ก็สวัสดีชาวคนคนนะครับ ช่องภูมิมาแล้วช่องน้องปาล์มด้วย ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ติดตามไปดูกัน
ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน แต่เธอยังมั่นใจในตัวของฉันแม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ
ใจ
เป็นโลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความหากเพียงก็ละคำไม่ต้องกังวลฉันไม่
ก็ความเกิด ไม่ได้ ว่า
คุณรู้หรือเปล่า
ตา
Sorry นะ you
โอ้
ขอโทษอีกที แต่ต่อจากนี้ จะดูแลอย่างดี
โอ้หัวใจ
ไม่ได้เจ้าชู้นะทำวันเดียวพิเศษถ้าได้เป็นแฟนจะเป็นน้องใจ
เธอเป็นแฟนจะไม่ต้องใจ ที่เธอทำไป
มีแค่เธออยู่ ก็ไม่ได้เจ้าชู้
เวลากลับไปผมคงยังเด็กไม่สนใคร พี่ก็คงแค่มองแต่ดูเหมือนผมยังเล็กไป
ที่ มองดูผมยังไป
ใจสองเราคงต่างแต่ดูเหมือนผมจะคิดไกลเวลามองอย่าจะจ้องเราเดียวรักไม่ได้ครอง
ใจเราตาดูผมจะคิดไปเวลามองจะจ้องเรารัก ไม่ได้คล้อง
ย้อนเวลากลับไปผมคง
โอ้น่ารักจัดเลย
อยากจะอยากไปออสจะอยากไปซิดนีย์เธอไม่ชอบกัญชาเธอบอกว่าชอบผู้ชายดื่มวิสกี้พยายามทุกอย่างว่าใจมันอยากให้เธออยู่ที่นี่เหมือนว่าถูกเวลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วดันอยู่ผิดที่
ที่ทำ สี่ สี่ โอ้โห หวานเด็ดจัด
เธอไม่ชอบพัทยาเธออยากไปออสเธออยากไป ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์
หือ โอ้ เพื่อป่าไม่ใครมาเยอะ
แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนนั้นหนาวในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐาน
โอ้ทะเลสวยจัด
ของเรา
ว่า โอ้โห
มันพุ่งกระฉุดสัญญาว่าถ้าได้จูบจะดูให้มัน
ปัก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 
ถ้าพี่ไม่ได้เอาเบอร์พ่อโทรไปสอง
เอาไปกูท้อดอก
หมดมันพุ่งกระฉุด
อย่าต้องให้ดี เกรงใจแฟนตรงเนี้ยนิดหนึ่ง ไม่ได้หึง แต่จะพูดไม่คิดมีสิทธิ์เปลี่ยน status
เตตัส
อย่าต้องให้ดี
โอ้จบแล้ววะ
Me no pulling up for me the scene so โปรดอย่าทำเป็นเล่นตัวเวลาที่เมาไม่เห็นกลัวมาทำให้ใจมันเต้นรัวอีกหน่อยมันคงไม่เต้นชัวร์
ดูดี เป็นเล่น ที่มอง
Young bitch I'm
โอ้ โหเด็ด
in flow What you mean ho pulling up for me the scene
จัด
ชวนเธอมารักกัน หากมีเธอดูแลหัวใจ
เธอ อุ้ย เฮียอะไรวะ
ก็ คงจะดีนะ
โอ้
ก็ฉันไม่ได้มีใครที่เลยอยากชวนเธอมา
มีแค่นี้เลย โอเคครับก็ชอบเอ้ยแป๊บนึง ฝากกดติดตามน้องพี่ปาล์มนะชอบนี้กดไลค์แชร์ subscribe นิ้วก่อนบ๊ายบาย